ก่อนนี้นะหรือว่า เรามีพลัง ย้อนเวลา หรือเปล่า ทำไม และเธอคนนั้น ใช่คนที่สามที่แข็งแกร่งที่สุดเหรอเนี่ยเอ๊ะ เหลืออีก2 ชั่วโมงคริสตันจะโผล่ออกมา แล้วขอยืมรถหน่อยสิ ได้เลย ขึ้นแต่ขอขึ้นไปด้วยสิ ได้จับไว้ให้แน่นล่ะ อะไรนะเดี๋ยวก่อนสิแย่แล้วเหลือเวลาอีก5 นาทีเอ๊ะ ใกล้ถึงแล้ว นั่นเป็นที่อยู่ ของแยกนะไม่ต้องห่วงเราจับไว้ให้แน่นนะ ทันพอดีเลยฮะอะไรนะฉันไป ก่อนและข้างหน้ามีซอมบี้ล้อมพวกเราอยู่ คนนั้นเป็นคนที่ ช่วยเอาไว้ค่ะไม่เป็นไรคุณ ช่วยสอนวิธีกำจัดซอมบี้ให้หน่อยได้ไหม ได้สิ วิธีการกำจัดซอมบี้ก็คือ ต้อง กำจัดที่คอเท่านั้น แต่ตรงกำจัดตรงอื่นไม่ได้เพราะว่าตรงที่คอนั้น มัน มีพลังของมันอยู่ ทำให้เราฆ่ามันแล้วจะเพิ่มพลังให้กับเราได้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นถึงได้ทำไมคุณแข็งแกร่งจังแต่คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยความลับนะเอาล่ะพวกเธอก็ฆ่าซอมบี้ที่เหลือและกันนะ ฉันจะให้มีดสั้นกับพวกเธอไป ไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องพวกเธอเองค่ะ5 นาทีผ่านไป ซอมบี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วทุกคนไปที่ห้าง สรรพสินค้าเร็วเข้านะ จริงด้วยแล้วเขาก็ไปที่ห้างสรรพสินค้า ตกดึก พวกเราไปหาอาหารกันเถอะ ที่ ห้างมีอะไรบ้างนะ อ๋อมียารักษาโรค กับพวกสมุนไพร ต่างๆและอาหารมากมายพวกเขากินกันอย่างสนุกสนาน